สวัสดีครับ ก็อยู่กันที่ร้านหมีล้อแม็กยางยนต์นครปฐมนะครับสำหรับวันนี้เลยนี่เรามีเจ้าล้อเขากวางนะครับ เอ็ม เค หนุ่มเม้งนะครับตัวนี้เลยเป็นตัว Performing นะครับนะมาด้วยขนาดล้อ แปดจุดห้า นะครับมีทั้ง ห้า รู หก รูเลยนะมาดูคร่าวๆเลยว่ามีลายอะไรกันบ้างนะครับนะสำหรับเจ้าตัวนี้เลยครับนี่ตัวนี้เป็น เอ็ม หนึ่ง ครับผมตัวคลาสสิกดีกว่านะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับกับ เอ็ม สองจุดสอง นะครับตัวล่าสุดที่มีการกลึงเหลี่ยมก้านให้ลึกขึ้นสวยขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมาเป็นตัว เอ็ม สี่ นะครับผมอ่าแล้วถัดมานี่ก็จะเป็นตัวเจ้า หก รูอ่าตรงรุ่นเลย อีซูซุ ตัวเตี้ยนะครับใส่แล้วแบบไม่อยากได้ยื่นนะครับผมอยากแบบได้รูหุล้อพอดีซุ้มเลยนี่เลยมากับเจ้า เอ็ม หนึ่ง ครับผมนะตัวนี้เป็น เอ็ม สาม ครับแล้วก็ตามมาด้วย เอ็ม สิบ กับ เอ็ม สิบเอ็ด นะครับผมนะแล้วก็กำลังจะมีเลยไม่ใช่มีหรอกมีแล้วดีกว่านะครับเป็นตัว หก รู หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับสำหรับเจ้ารถตู้หน้ายาวตัวใหม่เลยครับตรงรุ่นใส่พอดีเป๊ะเลยนะครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรหาผมโดยตรงหรือว่าจะทักเพจร้านหรือจะเข้ามาที่ร้านเลยก็ได้ครับเขามีสินค้าพร้อมใส่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กหรือเป็นยางรถยนต์จะเป็นโช้คจัดทรงนะครับหรือจะเป็นซ่อมบำรุงช่วงล่างก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับผมมีบริการครบจบหมดทุกอย่างเลยนะครับผมนะลูกค้าท่านใดสนใจนะเข้ามาได้เลยครับผมพร้อมที่จะดูแลครับผมขอบคุณครับ